นับ
อ่าสวัสดีครับผมกายแคสเกมอยู่ในเกม Garry Mod อ่าใน แมปผี ตอนนี้เรามาสามทหารกินกล่องแก้วอ่าพลทหารแนะนำตัว
แล้ว
คนนี้เริ่มก่อนเลย
สวัสดีครับ
ชื่อพลทหารอะไรครับ
ดีครับ
วิวครับผม
โกนะครับผมผมโก
อ่า โอเคละ ซึ่งแบบนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเราเปิดไฟไม่ได้เนี่ยเปิดไฟไม่ได้เนี่ยกด
ต้นกล้าครับ
F เปิดไฟไม่ได้แล้วก็มีแต่ crowbar
ตะเกียงอย่างเดียว
ตะเกียงล้วนๆตะเกียง โอเคเอาละทหารกินกล่องแก้ว
มีตะเกียงสองอัน
อ่าจะบอกนะครับว่าตอนนี้เรามีแฟนเพจแล้วไปอย่าลืมติดตามด้วยนะ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะคำถามขึ้นมาอยู่ข้างบนอ่าที่เป็นรูปตัว ไอ สามารถกดตอบคำถามได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคำถามไว้ให้โอเคเอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เออ
สำรวจรอบๆกล้าสำรวจรอบๆ
ทางไหนอ่ะ
ผมให้เดาว่าใครต้องนำ
ทางนี้เหรอ
ผมให้เดา
เดี๋ยวนะ
ใครต้องนำแบบนี้
เดี๋ยวพี่วางตะเกียงให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวพี่เปิดให้
นี่ไงนี่ไงเอานี่ไงไฟคีไฟคี
Find the key
เฮ้ยพี่กายพี่กาย
มึงได้ยินเสียงพี่ปะ
โอ้ย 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 เห็น
นี่ไง
เจอแล้วเหรอ
เอ้าเอ้ย เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ก็ใช่ไงน่ะกูเป็นคนตีเองวิว
ไอ้ไอ้ไอ้วิววิวหลบกันวิวหลบกันพี่พี่ขอไป
เออ
เออ นี่
ตะเกียงอะไปก่อน
ของจริงเขาต้องส่งตะเกียงเข้าไปกันด้วย
เอ้ยตะเกียงคนที่สองมึงก็หลบหน่อยดี
โอเคทุกคนเข้ามาเลยเออ จนตะเกียงเข้าไป
ไอ้เหี้ยโหพี่กายจุ่ม
อาหารกินกล่องแก้วไม่เคยกลัวอะไร
อุ้ยวิว
ผี
ไอ้แก้วมึงเอาตะเกียงไปด้วยดิ
เออ
เออก็เอาไปอยู่นี่
อุ้ย
เอาเหี้ยทำไมกูอยู่คนแรกอ่ะเอาพี่กายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันรับมามันรับมาพวกแก
เฮ้ย
มันไม่วาร์ปอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิวนำดิ
ก็
อ้าว
หยิบตะเกียงไงอ่ะ
กดอี
ก็ตัวอี
ตะเกียงกดอีตะเกียง
มึงก็นำมึงดินะ ไปดิ
เฮ้ย พี่อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ
แมปมัน้
ย
แมปมันมืดมากอ่ะ
เอามึงนำดิกูนำให้มึงอะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย
มึงก็หลบดิเออ
พลทหารฟังพี่ให้ดีนะ ถ้าได้ยินเสียงสัญญาณนี้แล้ว
มึงก็หลบอะไรมึงอยู่คนแรกอะ
ทุกคนทุกคนต้องเอาตัวรอดให้ได้นะทำไมมันลึกจังวะ
ไอ้เหี้ยวิวไอ้วิวซ้ายก่อนวิว
โอ้ย
ไอ้วิวซ้ายก่อน หุ้ยเหี้ยสับหาย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไงไง เราต้องไปทางนี้อะถูกต้องแล้ว
ทางนี้กลับมาก่อนไอ้ควายกลับมาก่อน
อุ้ย
มึงนำไหม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ขวาเนี่ยไง
ไอ้เหี้ยพี่ไม่เว้ยพี่พี่อะไรวะเดินเดินมาเรื่อยๆแล้วก็ตีประตูมาเว้ย
อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยวิวอ่ะ
เอาเอามึงไงกล้ากระโดดดิ
อ้าว ไปต่อไปต่อไปต่อ
เอาชิบหาย
โอ้โห
เฮ้ยเอาเลย
ไปพี่เดินไปพี่เดินไป
ไก
อ่า
คนเดียวอะ
เอาอยู่ไหนอะแกตายเหรอวิว
ไม่ คือมันโผล่มาจากท่อท่ออะ
กายพี่กายอยู่ไหน
อ่ะอ่ะปาปามาปามาปามา
มันวาร์ปมา
โอเควับมาใช่ไหมกันนั้นมาก่อนเลย
เหี้ย
เออ
ตาต่อไปก็ต้องเป็นตากูสินะ
เออ
ไ
กะ
พี่กาย
ป
ตรงนู้นมันมืดใช่ปะมีตะเกียงป่ะตรงนู้นอะ
หนี
นั่นไงทางออกกะเอาไปเลย
เว้ยเว้ย
เราต้องเชื่อวิวให้ได้
ไก
จะตะเกียงไว้ก่อน
เกียงมา เกียงกูไอ้สัตว์ผีเหี้ยมึงอะไม่ต้องการตะเกียงมึงตายไปแล้ว
ว้า ว้
เฮ้ย
เวร
า
อู้
ตัวอะไรอ่ะพี่ไก่
ไม่มีไม่มี มันหลอนเหมือนกันละ มันมืดไหมวิวมืดมืดป่ะมืดป่ะ
มืดตึ๊บตึ๊บปะลึบปึ๊บ
โอเค ตรงนี้มีซอมบี้เราจัดการไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นไปดูในห้องนี้ก่อนพี่
ห้อง ห้องนี้มีอะไรวะ เยอะไปเยอะไป อืมไม่มีอะไรเลยเข้ามาได้ คิดว่าจะมีปืนให้เราปะ
นี่
ทหาร
คงไม่
มันมันพี่ไม่พี่ไม่ได้เบิกพี่ไม่ได้เบิกของมาว่ะเฮียทางทางการไม่ให้มา
เอาแล้วทำไมไอวิวมันมีลูกโม่อะ
แสดงว่าอยู่เจอมาดิ
บักบักจริงเหรอ
บัก
ห้องนี้มีของห้องนี้มีของปาปาไปไปดูนี่คืออะไรปาไปปาไป เลือดเลือดใครใครเล่นไม่เต็มใครเล่นไม่เต็ม
เออเต็มไอ้ก้า
ใครเล่นไม่เต็มไปอ่ะเฮ้ยเฮีย
อุ้ย
โห
โอ้ย
โห เฮียเก็บทีนี่กับดักเต็มเลยนี่ นี่อะไรอ่ะ โอ้โหซอมบี้ไอสัตว์ไอ้ใครก็ได้ตีกูหน่อย เออเออไปไปนั่นแหละไปไป
ร้อย
เออเออ
ร้อย ใครมันตีกูวะ
โอเค ซอมบี้ตี
ซอมบี้ตี
อันนี้มันเป็นรหัสอ่ะ
ซอมบี้เลยมึงอะ
ล่าอะไรปะ
ไม่รู้อ่ะแสดงว่าห้องข้างมันน่าจะมีรหัสอยู่ ห้องนี้มีอะไร
โยนเข้าไปดิ
เอาไป ห้องเปล่าเหรอ
โยนเข้าไปอีกตะเกียงอย่างหนึ่งอะแก
โอ้โห
เตียงสามอัน
โอ้ย
โอ้โ
อียา
อุ้ย
ห แม่งกูเด้ง <laughs> เด้งตามเตียงเลยว่ะเฮ้ยมันทับไอ้เนี่ย
กด E ดิพี่ยกเตียงขึ้น
เฮ้ย เตียงมันหนักไปมันยกไม่ได้ เดี๋ยวนะข้างในมีตะเกียงปะ
เฮีย
มีมีมีอ่ะมี
มีมีมี
โอเค ตรงนี้มีอะไรปะกล้าโยนเข้าไปดิ
สักไฟ
ไฟ
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เออแล้วโค้ดคืออะไรวะ แล้วเนี่ยล่ะ
มันน่าจะอยู่ตรงแถว
หาดิหาหา หาเฮ้ยเฮ้ย
มันก็ทีวีโง่ๆ พี่ว่ารหัสมันต้องอยู่ตรงไหนสักที่วะ
มันมันมีอีกห้องนึงอ่ะมันมีอีกห้องนึง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้พี่
อันนี้ไม่ใช่ห้องที่เรามาแล้วเหรอ นี่ไงห้องเนี่ยที่เรามาเก็บเลือด ห้องนี้เรามาเก็บเลือด
ก็เนี่ย
ก็เนี่ยคือห้องที่เรามา
ห้องนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ห้องนี้ไม่มีอะไร เห็นปะมันไม่มีตัวเลขเลยนะ
แป๊บนึงใจเย็นหาดีดีดิ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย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 มืดชิบหาย
นี่เนี่ย อะไร มันตีได้ปะวะ
เอาตะเกียงมีสองอันนี่อ๋อ
ตกใจคือไม่ทางมันเชื่อมกันทางมันเชื่อมกัน แสดงว่าแสดงว่ามันจะมีกำแพงอย่างนี้อีกหาเจอหาเจอ
หาดิหาหาหา
ตีรอบๆตีรอบ
เฮ้ยพี่แคพี่แคผมว่าน่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งอะ
ๆเออ ห้องไหนห้องไหนห้องนู้นปะ
ตรงนี้ตรงเนี้ย น่าอยู่แถวๆนี้มั้ง
ไอ้ก้าก้าอยู่ไหน อ่าเป็นเป็นรหัสโค้ดอะไรปะวะ แสดงว่าน่าใช้ไปแล้วลองไปตรงนู้นดิ
ไปดูห้องน้ำไปดูห้องน้ำดิ
ห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องนี้ดิ มีอะไรแปลกๆปะ
ไม่ไม่พี่มันบอก error error
เออลองลองหาชีวิตอีกพี่ว่ามันน่าจะมีอีกลองหาดูลองหาดูว่ามันต้องมี something กระลิ่งดองกี้ ทุกคนตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจะนำพาทุกคนเองจะแยกกันไปไหมหรือจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
เอาไปด้วยนะครับทุกคนก็ตามมา เนี่ยมีตรงเนี้ยที่เรายังไม่เคยคานไปนั่นแหละตรงเนี้ยเห็นปะ
เนี่ย เห็นไหม
ไงตรงเนี้ย
คานไปแล้วตรงเนี้ย
เอามาเชื่อมกับตรงตรงแรกปะ
ใช่ หยุดทำไมเนี่ย
เออใช่มาเชื่อมกับตรงแรก ใช่ปะวะ ก้าวเรากดประตูดิได้ไหม
โอเคได้ด้วย
อ่ะลองดิ อ่ะงั้นไง
ใครใครถืออะใครถืออะ
เพียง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  ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะกะ พี่รู้แล้ว
เออ
ตีดิ ลงไปได้ปะ มันตีอะไรวะนี่ไงพี่ว่ามาละ
นี่ไงกูบอกเลย ตรงนี้แหละที่กู warp จำได้ไหมแก
เฮ้ยกูจำไม่ได้ พี่กาวะไปไหน
พี่วับพี่วับมาเป็นที่ที่แบบไปเรื่อยๆอ่ะ
เออมันเป็นกรงใช่ไหมพี่
เออเออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ
เออแล้วพี่ต้องเดินหาไปเรื่อยๆพวกผมเจอทางออกแล้วพี่กายพี่กายมา
มีมีมี jump scare เปล่า
เจอละ
ไม่มี เอ้ยเอ้ยกล้า
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย
โยน
ไอ้เหี้ยแม่ง warp มาห้องใหม่ด้วย
ว่าพวก โอ้ย เอ้ยไปพวกกูไป
นี่ไงตะเกียงไอวิวนี่หว่า
เฮ้ยเอ้ยกล้าโค้ดโค้ดโค้ด
อ๋อนี่ไง
หกสอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
หก
อ๋อเห็นไหมหกสองเก้าหนึ่ง
หก สองเก้าหนึ่ง หกสองเก้าหนึ่ง เป็นไง
บอกแล้ว
ความ บังเอิญของพวกเราก็
ไม่ไม่ไม่พี่กายเจอทางนี้ได้ไงวะ
เดี๋ยว อ่ะพี่เหรอ
ก็ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเราสำรวจทุกที่ไปแล้วเนี่ย
อยู่ๆมันก็ปลดล็อกมาใหม่แสดงว่ามันเป็นอีเวนต์ไง ต้องมีคน warp ตัน พี่ตันพี่ตัน
หกสองเก้าหนึ่งใช่ไหมวิวจำไว้ด้วย
หกสองเก้าหนึ่งใช่หกสองเก้าหนึ่ง
พี่กำลังหาทาง เฮ้ยตันเหรอ
ซ้ายขวา
เฮียตัน
ตรง ตรง ตรง
ผิดผิดทางวิวกลับมากลับมากลับมา
กลับไปดิมึงอะ
เฮ้ยมันเป็นทางลงอ่ะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยคนทำแบบนี้ดีว่ะ
หกอะไรนะก้า
หกสองเก้าหนึ่ง
ชัดการอันล็อกแล้ว
เอ้า ยังไงวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่ไหนวะอ๋อที่เดิม ติด
ตะเกียงไม่มีเฮ้ยพี่พี่กลับพี่กลับมาที่เดิมแล้วพี่กลับมาที่เดิมแล้วกำลังไปหากำลังไปหา
จำที่เออ
ไอ้วิว
เออ
กลับกลับกลับที่เดิมไปเปิดประตูตอนแรกอ่ะ
เออฮะ
อ๋อ
เอาแล้วเข้าใจได้ไหม
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ว่ะก้าชิบหายแล้วรอ
ใช่ใช่ใช่
ก้าว่าทางทาง
โอเคกล้าไปเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามหลังเอง
ซ้ายขวา
ขวา
ขวาขวา เออออกไปนั่นแหละ
เชี่ยสว่างขึ้นเยอะเลยเอ้ย
เฮ้ย เอ้าอยู่ดีมี
เอ้าทับกัน
นี่ไงแล้วคนจะช็อกกันปะ
คน
ใช่
เฮ้ย
ตะเกียงอันนึงอ่ะ
กาย
ตะเกียงอะว่าว่าว่า
เออ
ไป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 
อ๋อนี่ป้าที่มึงมาอะวิว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ซอมบี้
อะไรวิ่งมา
โอ้ยโดนโดน
ไงวะ แม่งตายยากมาก
อุ้ย
พี่
ระวัง
โอ้ย
กายระวัง
ระวังระวังหลังระวังหลังระวังกะระวังหลัง
ศูนย์หมด
เอ้ยกูตายกูตายกูตาย
อุ้ยโคบาโคบาโคบากู้ชีพ เอ๊ะอย่าอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันพี่จะเอาตะเกียงมา
เอาตะเกียงวิว
กล้ากล้าวางกล้าวางโอเค
มันมีอีกมันมีอีก
ตรงนี้ โอเคตรงนี้ว่างเปล่าแล้วตรงนี้ว่างเปล่าตรงนี้เคลียร์ กล้าเปิดห้อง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 
เออ the door มันล็อกล็อกจากด้านไหน
โอเค ตามทุกนายตามมา เออ
ไอ้เหี้ยทำไมวิวมึงทิ้งตะเกียงอย่างนี้วะ สำคัญนะเว้ยวิว
อุ้ยเฮียตกใจ ไฟฟ้าเหรอ อ่ามันพังต้องหาอะไรมาซ่อมมันเว้ย
มาเด็
เปิดได้เปิดเปิดได้ปะเปิดได้ปะ อ่าเปิดไม่ได้ไปไปข้างหน้าต่อเลย พี่โอเคทุกคนพร้อมนะ
ไปไกลโยน
เออ โอเค เอาไงขออะไรใช้ดี
ขวา
เอาห้องนี้ก่อนแล้ว มีซอมบี้คานอยู่ จัดการแล้วจัดการแล้ว เอาออกไป
ห้องข้างหลังเปิดได้
โอเค อ่ะตะเกียงกูหายไปไหน
โยนเข้าไป เอ้า
อ่ะเดี๋ยวไปลูกเดี๋ยวไป เออเก่งมากเก่งมากค่ะ ข้างในไม่มีของ
อ่าอ่าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเปิดทุกห้องก่อนเราเปิดทุกห้องก่อนพี่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น section section ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนว่ามีที่ที่หนึ่งที่แบบโดนปิดตายอ่ะ
ก็ใครก็ได้อยู่อืมเนี้ยเออไม่มีอะไร
อันนี้อันนี้อันนี้อ่าขอขอขอพลถือถือนี่หน่อยพี่จะเป็นคนพี่จะไม่ถือเด็ดขาดโอเคไหมโอเคปะอ่าถ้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 าพี่ไปไหนต้องตามพี่เลยนะโอเคปะเหมือนกลายเป็นตากล้องอ่าทุกคน ตามไป ตามไป ไปไป อ่า อ่าทางนั้นนู้นตามไป
ขวามือ
เออขวามือ
มีประตู
เปิดเปิดดูก่อนว่ามันมีผีเปล่า
อุ้ย อุ้ยมันเปิดเองอ่ะ
อุ้ย
เอาพี่กายโดนอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย ห้องนี้มีซัมติงว่ะ
ใช่เหรอไหนพี่กายอยู่ไหนวะ
แกลบแกลบ
นี่ไง มีลูกซองงั้นเดี๋ยวพี่จะใส่ลูกซองเอง
เฮ้ยลูกโม่
อ๋อเฮียพี่ใช่ละให้พวกแกเป็นคนถือเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปกป้องเอง
อ้าว
ไปไป อย่านะกูมีลูกโม่นะ ห้องนี้มีอะไรวะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะออกไป
ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ล็อก
เฮ้ย
ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร
ข้างหน้าอีกอะ ล็อก โอเคไปต่อ
ป้าป้าป้าไปแล้วป้าป้า
เออ พี่เชื่อว่าพวกเราต้องทำได้เว้ยทหารกิงกล่องแก้วไม่เคยกลัวอะไร
เฮ้ยโยนใส่หัวใครวะ
ไปไปไป
พี่กาย โอ้อุ้ยกระเป๋า
เออไอแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย เอาแล้วมึง
เหี้ยแล้ว
พี่พี่ไม่ได้จับนะพี่แค่แตะเฉยๆอุ้ยแตกเลย
เอาตอนนี้ผีตื่นตัว แล้วก็จะบลาบลาบลา
โอเค ตรงนี้เหมือนว่าไปไม่ได้
โอ้ยติดพี่กายเนี่ย
ที่ทางลงว่ะ โอเคทุกคนเคลียร์เข้ามาได้ กวาดดูรอบๆข้างในมีอะไร โรงอาหารเหรอ
มีห้องตรงนี้ ใช่มันโรงเรียนเหรอวะ
เออเหมือนโรงเรียนมากกว่าปะ แต่มันมีกรงไง
ผมว่าโรงเรียน คุกหรือเปล่าคุก เนี่ยเนี่ยคุกแบบเนี้ยคุก
โรงเรียนคนคุก คุกเข่าให้เรียบร้อยไหม โอเคห้องนี้เคลียร์เข้ามา ไปไป
อุ้ยห้องนี้เปิดห้องนี้เปิดเอาไว้มีอะไรทำจริงจริงกับเบลแน่นอน
ซัมติงจริงอุ้ยมีไฟช่วยหัวขาย
ไม่มี
เอากุญแจ นี่ไงเราเจอกุญแจละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
ทุกคนระวังตัวไว้ เออเรามันมาเรามันมา เรามาเรามันมา
ไม่
มี
มึงไม่มีปืน
ไม่พี่เสียง
ใครอยู่เหรอ
แล้วมึง
มันมาจากมันมาจากตู้เย็นอะ
เออว่ะ
ไม่ใช่เลยข้างนอก
ข้างนอก ข้างหลังไม่มีอะไร
ไปไปไกล
แต่เย็นนี่ล็อกก่อนดิ
คุณแจมันปลดล็อกอะไรวะก้า
ประตูที่ล็อกเนี่ย
ประตูที่ล็อกไงตอนนั้นไง
อ๋อตรงแรกเลยปะ
เออ
อ่ะพี่มึงถือไป
เอ้า
บิวตะเกียงน่ะมึงกลัวอะไรนะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันบอกว่าไอ้ไอ้ที่เราไปแล้วมันล็อกอ่ะมันไม่ได้ล็อกนะเว้ยมันบอกว่ามันพังไม่ต้องหาอะไรซ่อม มันมีประตูอันไหนมั่งที่บอกว่าต้องการต้องการกุญแจมีมีห้องไหนจำได้ปะ
ก็เนี่ยตรงไปเนี่ยเนี่ยตรงไปตรงไป
นี่เหรอนี่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ นำไปเลยก้าเดี๋ยวพี่เปิดเอง
นี่ไง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ามันมีประเด็นด้วยมีประเด็น
อืม
มึงโหลดผีเหรอมึงโหลดผีเหรอฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลยวะ
ห้องตัดผม
เฮ้ยมีประตูต่อไป
ประตูประตู
ประตูประตู มีดอมีดอ เอาไป
อ่ะโยน
มันเป็นทางขึ้นปะวะ
พี่กายตะเกียง
เออ เฮ้ยเสียงอะไรวะใครวิ่ง
ที่อะไร
เฮ้ยพี่อ๋อมันเปิดได้
ใครวิ่งวะ
ไม่รู้อะ
เฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังเอาไงดี
ไม่รู้
เอาไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อนอุ้ยมีหลังด้วยเอาหลังก่อนลัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปไป กินกล่องแก้วไปไป
หลบดิ
เออ ห้ามคำสั่งผู้บังคับช้าๆกุ้ยหัวขาดอีเอ๋ย
อ้าว อุ้ย <laughs>
ไม่เลย ก็แค่ศพเอง อ่าห้องนี้ ใช่ไม่มีอะไรเลย ไปต่อได้
ข้างหลังมึงเอาวิวปลาเข้าไปดิ
เหมือนโจรอ่ะดูดิเหมือนโจรอ่ะดู
เอาอันอันนี้เปิดไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้ต้องการกุญแจไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโอเค
เปิดเปิดประตูที่ใครไม่ถือตะเกียงอ่ะ
โอ้
โอเค เพียงเพียงเออ ห้องนี้
อ๋อพี่กายพี่กายจำได้ไหมไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่เราผ่านมาไม่ได้อ่ะ
อุ้ย พี่กาย
เฮ้ยมันมีช่องว่ะมีช่องให้คานว่าไงว่าไง
พี่กาย ไปเลยพี่กาย
ไอ้ตรงเนี้ยที่มันบังที่ตรงเริ่มต้นเลยอ่ะ
อ่าอ่าพี่ขอพี่ขอไปพี่ขอไปก่อนได้ปะพี่ขอไปขอไปเอง
ได้
เดี๋ยวแม่งพาเดี๋ยวแม่งพาวาร์ปอีก อ่าอ๋อไอตรงนี้มันเป็นไอ้นี่
ไอทางลงวะ
มันเป็นทางลงอ่ะลงไปเปล่า
เอ้าทำไมเขา
ไม่เอาอ่ะ
ลงไปเปล่า
ไอ้มันลงต้อง
ลงลง
ถ้าถ้าเกิดลงมันลงไปโถงใหญ่แน่ๆเลย
ไปดิก็ไปดิ
อ่ะลงก็ลงวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วใกล้เจอแล้ว อ่าโอ้ยดีเลย
อ๋อ
โอ้เกมมัน easy จังวะชอบชอบนะชอบชอบ
ก็บอกแล้วให้ลงให้ลง
ตันตัน เออ อ๋อนี่ไงเรามาตรงแรกแล้ว
แม่ไม่รอตูเลยเออไอไอ
เนี่ยไปไปซ่อนไฟดิ
ที่แหละที่มันพัง
ไปการซ่อนไฟซ่อนไฟซ้ายมือ
เออซ่อม อ่ะนะ
อู้
เออ
อ่านั่น
เออ
เออโยนใส่หัวแม่ง
โอเค
เออ เออ
ใส่หัว
มันไม่ใช่คุกเว้ยมันเป็นบ้านร้างเว้ยพี่เพราะว่ามันไม่บ้าน
บ้านล้างอะไรวะแม่งมีกรงอุ้ยไอ้ก้า
เพราะว่าอุ้ย ตายเบย
เอ้า
ไฟ ไฟอะไรวะ ไฟแคน ฟิวเจ็ดแม่มึงไง
อุ้ย อืมตะเกียงอยู่ข้างๆมึงเลย
ตรงนี้เลย
ไม่เอ้ยน่ากลัวว่ะ เอาไงซ้ายขวา
ข้างไม่ไกลเปล่าแก
ขวาละใช้ดีอ่ะกูขวาก่อนเลย
ตรงนี้มีนะ
ตัน
ประตูตรงเนี้ยเหมือนกันเลย
มีประตู ต้องเขาบอกว่าให้หาสามอันแสดงว่ามันต้องเปิดสามประตูหรือไงวะ
โอ้ย
ไม่ได้เหรอเปิดได้เหรอ
ไปดิก้าไปดิ
เออ
โอ้ย ดูดิ
กูว่าแม่งลุกแน่ๆเลย ตีไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมึงลุกไอ้เหี้ย
โอ้ยนี่ไงออกมาแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่อ่ะอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูว่าอะไรควย
ไม่ใช่เลยก้า
ออกมาดิ
แต่ว่ามันต้องมีตัวไหนตื่นแน่ๆอ่ะเชื่อกูปะ
เอาเหรอ
เออตีหมดตีหมด ทำลายทำลายให้หมด
มองหน้าหาพ่อมองหน้าทำไม
ไม่มี
พี่ว่าที่นี่มันทดลองซอมบี้แน่ๆเลยว่ะเพราะว่ามันไม่งั้นมันมันไม่จับซอมบี้
เหมือน
เฮ้ยหรือ
มาคุมหรอก
เออจะ
ว่าไอ้ skeleton มันจะลุกมาพี่กาย
ขังซอมบี้เอาไว้อะขัง เหมือนแบบเหมือนแบบอุ้ยเหมือนแบบเหมือนแบบขังคนขังคนบ้า
มืดตึ๊บเลยอ่ะ มีตัวหายตัวหนึ่งอุ๊ย
เฮ้ยตรงนี้มี puzzle ว่ะใครก็ได้เอาเอาใครก็ได้ถือถือแสงให้พี่หน่อย
เขาสั้นยังไง
อ่าปล่อยปล่อยปล่อย
นี่ดิ
ปล่อย
ไอ้ดิ
กด E
อ่ะปล่อย
อ่ะอ่ะให้เลย
เออ
เออถือไว้นะถือไว้นะ มัน
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมสองอันสี่เหลี่ยมสองอัน
สองอัน รู้เหมือนว่าเราต้องหาฟิวพร้อมกับไอ้นี่ด้วยไง อ๋อนี่ป่ะนี่ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
เลย
นี่ป่ะนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
เสียไป อ่าอุ้ย
มึงก็ต้องเอาไปใส่
ไอ้ไอ้
มันใส่ไงอ่ะ
ไม่มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมก้า เนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
อ่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้
กดดิ
อ่ะหาหาสามเลยสองอันสามไอ้สามเลยไปอันหนึ่ง
อันนึง อีหยัง
นี่ป่าวะเออ ก้าเสร็จสี่เหลี่ยมก่อนไปสามเหลี่ยมก่อน เสียไป อ่ะพี่เสียบอันนี้ อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ใจไปเหรอ
เฮ้ยพี่พี่กายประตูเปิด
อุ้ยเฮียเจ็บไหนประตูเปิดเหรอ
ใช่
โอเคถือว่าเราทำเสร็จเลยละอ่ะโยนในนี้ไป เออ ห้องควบคุมเหรอ เจ้าของบ้านที่นี่มันเป็นไงวะ ไหนลองดูดิมันจะกาอะไรอ่ะ ไอ้ชี่มีแต่โปรแกรมตัดต่อ เฮ้ยสรุปที่นี่มันทดลองซอมบี้หรือมันมาตัดต่อคลิปว่ากล้าดูดิ นี่โปรแกรมตัดต่อคลิปมั้ยน่ะ
พี่กายมีกล้องด้วยอะ
ไม่มานั่งดูข่าวพี่กาย
ข่าวช่องสีทีวีพวกคุณ อุ้ยเฮียซอมบี้สัตว์ อืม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 อย่าอย่าซ่าทหารกินกล่องแก้วไม่เคยกลัวอะไรนี่ไง ได้มึงละ Can feel have been
ดัน
มีด
found
เดินเดิน เออ
เออ ตรงนี้เราไปไหนได้ ไปไป อ๋อ แสดงว่าเราได้ห้องนึงแล้วเราต้องเปิดเราให้ครบสามห้องก้า
โอ้
แสดงว่ามันจะมีห้องมึงเปิดแล้วดิ เออ
มั้ง
ห้องนี้ปะวะ โอ้โหเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
ฆ่ามันเออ เออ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 
เอื้อ
โอ้
โอ้โหพี่ไก่
พี่กายมันเกิดไหนอ่ะ
โอ้ยตาย
อ่าน่าจะเกิดจุดแรกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ฆ่ามันกัน โอเคโอเคเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
อุ้ย
มีมีอะไรบ้างนะมีอะไรปะ
น่าจะไม่
กดดิ อ่า
นี่ไง puzzle แน่ๆเลย
เออ puzzle แน่ๆเลย นี่อะไรอ่ะ อันนี้ตรงข้ามกันปะ
นี่มันเจอคนนั้น พี่กายพี่กายพี่กายใจเย็นใจเย็น
อุ้ยซอมบี้
ระวัง
เรียบร้อยหัวแตก
You feel me อากาศมันโคตร
ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย
แก๊กเอีกอันหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นป่ะไปดูดิ
เอ้าวิอาวิวทำไมเองไม่เอามาเองไม่ชอบ
เอาอะไร
ได้ได้ฟิวแล้วได้ฟิวแล้วนี่ไงตรงนี้มีฟิว สองอันเจอแล้ว
ดีนะก็บอกก่อนไม่นั้นเดินตรงกันไปหมดแล้วนะ
ตรงนี้มันเชื่อมมาไหนโอ้ยเอ้ยเอ้ยปิดปิดปิด โอเคกลับไปกลับไปกลับไปทุกคนกลับไปทุกคนกลับไป
ฮะ
กลับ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 
มันมีประตูอีกอ่ะ
เอ้ยมีประตูเหรอ เปิดไปไหนอะ
โอ้โหไปกัน
อ่ะไปไป
โอ้โห
หมดเลยไม่รอเลย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่เดิมไง
นี่ไง
อ๋อก็มาดิเนี่ยกูรอมึงอยู่เนี่ย
ไม่รออ่ะ
ทาง
อะไรอยู่ข้างหลัง
สติ๊กเป็นกลุ่มอ่ะอยู่เนาะอยู่เนาะไปไปไปทหารกินกล่องแก้ว ต้องทำให้ได้
เชี่ยทำไมมันยาวจังวะ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยโคตรโล่งเลย
อ๋อเนี่ยพี่สุดท้าย
เฮ้ยเจอ
นั่นกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ออกมาหาพ่อมึงเหรอออกมาหาพ่อมึงเหรอมาหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยเหี้ย
ตกใจหมดเลย
Turn on the generator ตรงนี้ตันป้าตันใช่ดูรอบข้างตันเปล่า
ดูเหมือนห้องบอสเลยอะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ตันว่ะ
ว่ามันต้องมีบอสอะ
ทางนี้แม่งก็วันเวยาวเหลือเกินอ๋ออันนี้มันอ๋อ แล้วก็กลับไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลยมันกลับมาห้อง generator อันแรกอ่ะ นี่ไง
ใช่เหรอ
เนี่ยห้อง generator อ่ะปะปะปะดิ
พี่กายเอาผิดอัน
เธอนอนดิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้เรามีไฟใช้แล้ว
ยังแค่ตรงนี้ <laughs>
โอ้เฮียอะไรวะเนี่ย แล้วตรงไหนมันเปลี่ยนแปลงวะ อ๋อไอตรงนี้มันต้องการ
ไม่มีอ่ะ
ก็ประตูข้างบนไงประตูข้างบนน่ะที่ต้องการไฟอ่ะ
ไฟปะ ไปดิปะ อ๋อข้างบนมันจะนี่แล้วไง มีไฟละ
วิววิววิวเดิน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 
กูเดินอยู่กูติดอะไรวะ
มึงชอบเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดอ่ะ
เออ แต่ถือตะเกียงไว้นะเดี๋ยวแม่งดับอีก
ก็กูติดตะเกียงมึงเนี่ย
ถือตะเกียงไว้นะเดี๋ยวมันดับอีกเดี๋ยวมันดับอีก
เอาเฮ้ยคิดแค่ไฟเยอะวะ
โอ้ยโคตรดีเลยไฟเยอะขนาด
เฮ้ยมันไม่เยอะว่ะตรงนี้ไฟไม่มี
โอ้ยไม่มีแล้วอะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่เหรอ
ก็กลับมากลับมาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าวแล้วตรงไหนอ่ะ
ต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ ใช่ไหม
อ่ะลองเข้าไปดูก่อนลองเข้าไปดูก่อน
นี่ไง
นี่ไง เฮ้ยออกได้ยังออกได้ป่ะออกได้ป่ะ
เอเวเชียคืออุ้ยเหี้ย
โอ้โหเพียบเลย โอ้ตายข้างนอกข้างนอกมีอะไรวะ
กูเหมือนซอมบี้เลย
พี่กายผมว่าเราน่าจะเจอไอ้เนี่ยเป็นบอสอะ
เนี่ยพี่กายเก็บ เก็บหัวกะโหลกก็ใส่เก็บหัวกะโหลกก็ใส่ทุกทุกหัวกะโหลก
<coughs> เนี่ยไอเนี่ยคือบอสเชื่อผมดิ
แต่ถ้าแม่ขยับได้นี่ไม่หานะเนี่ย ทุกคนจำสโลแกนของทหารกินกล่องแก้วได้ไหม
ไม่ได้
ทหารกินกล่องแก้วไม่เคยกลัวอะไรพวกมึงจำไว้ด้วยไอ้เหี้ย เวลาพี่ถามสโลแกนทุกคนต้องตอบให้ได้
โอ้ย
โหลใจเย็นดิ
โอ้ยไม่เคย
เนี่ยเอาหัวกะโหลกก่อนใส่หัวกะโหลกทุกหัวกะโหลกฮัลโหล
แล้ว
ใส่ดิใส่ใส่ดิพี่พี่กำลังพี่กำลังเปิดเปิดแผนที่อยู่
ได้ดิ เลย
เนี่ยเจอแล้วอย่างหนึ่ง ให้ครบสามอันปะ
เหอะมันก็ใส่ไปสิบกว่าอันแล้วมั้ง
งั้นน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ
เนี่ย
พี่ว่ามันใช่ว่ะ
เนี่ยเจออีกอันเนี่ย นี่ไง เห็นนะ
อะไรเปิดมีอะไรเปิด
นี่ไงไม่เห็นเหรอดูข้างหลังดิ
อ๋อเออว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยออกได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
วู
เฮ้ย้รถรถรถไปกลับบ้านกลับบ้านทุกคนกลับบ้าน
รถรถรถ เย็ดเช
เย้
โอ้
โอ้ย
เออ
รอดแล้ว
ขอบคุณนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับทหารกิงกล่องแก้วในวันนี้ด้วย อ่าทุกคนมีอะไรจะบอกกับผู้ชมบ้างไหม มีอะไรจะบอกเปล่า รักการักวิวนะจุ๊บ